ไม่
อ๋อนี่ถ่ายทอดสดแล้วนี่ผมเริ่มถ่ายทอดสดแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวไปดูก่อน
สวัสดีครับ
ทิ้งโพสต์ก่อน
เอ่อผมคิดว่ากุ้งน่าจะแก้ไขโดยการเอ่อส่งโค้ดไปใหม่ให้ส่งลิงก์ไปใหม่ให้แล้วนะฮะ เอ่อ จะให้ผมพูดเลยไหมหรือว่าจะให้ผมเฝ้ารอคนมาก่อน
ไปเลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เอามีคนเอากุ้งนี่หว่า แป๊บนึงเดี๋ยวกุ้งส่งนี้ก่อน
คนที่สองนี่คือใครอ่ะ
เอ่อคัดลอกลิงก์กุ้งไม่รู้กุ้งกุ้งส่งไปเมื่อกี้กุ้งเข้าไปแล้วรอบนึงกุ้งออกไปแล้ว อ้ากดผิดยังไงวะนะ
สวัสดีครับ อินเทอร์เน็ตล่ม ก็เลยหมดไปแล้วช็อตหนึ่ง และตอนนี้ผมก็หลุดแล้วเหมือนกัน
ฮะหลุดเหรอ
เอ่อยังอยู่ ยังอยู่ผมก็ยังอยู่ โอเค อืมผมหมายถึงความคิดผมยังอยู่อินเทอร์เน็ตลอย <laughs> โอเค
ช็อตสองค่ะช็อตสอง ช็อตสองค่ะ
โอเคเอ่อตอนนี้ตอนนี้เรากำลังจะต่อไหมต่อนะโอเค เยี่ยมครับพี่เด็ดขอบคุณครับอ้นตาลต่อเนาะต่อโอเคต่อเราต่อตรงไหนล่ะ
มีมีคนมีคนพูดแล้วใช่ไหมอะ
อืมต่อ เอ่อผม เพราะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อฝากรบกวนแชร์เข้าไปใน จี จี แล้วกันผม ผมพูดส่วนที่สองให้แล้วกันนะฮะในข้อที่สี่โอเค ขอโทษ <laughs> ยกโทษให้ผมด้วย ผมไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นเพราะสัญญาณโอเค ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับความรักพระคุณและความเมตตาที่มอบให้ โอเคเอ่อเนื่องจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็เทคโนโลยีของของคริสตจักรเราทำได้แค่นี้นะฮะ
อ่ะต่อ
ขอบคุณพระเจ้า โอเค ข้อที่สี่ครับแบ่งเป็นสองส่วนพระเยซูทรงสละพระองค์เองเพราะบาปของเราและพระเยซูทรงสละพระองค์เองเพื่อช่วยเราให้พ้นจากยุคปัจจุบันอันชั่วร้ายนะฮะในในข้อแรกใช่ไหมครับเรารู้ว่าพระเยซูนั้นทรงทำอะไรไว้เพราะเนื่องจากอะไร การที่พระองค์ทรงเสียชีวิตเพราะเนื่องจากความบาปของเราเพราะเนื่องจากบาปเป็นอุปสรรคที่ทำให้เรานั้นไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้านี่คือเหตุผลว่าทำไมพระเยซูต้องเสียชีวิตที่บนไม้กางเขน ตกลงนะครับเพราะเนื่องจากบาปของเรา ทำให้พระองค์นั้นต้องต้องสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เพราะผ่านทางกางเขนนั่นแหละทำให้เรากลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอีกครั้ง เพราะฉะนั้นกางเขนจึงเป็นพระคุณของพระเจ้า โอเคกางเขนจึงเป็นพระคุณของพระเจ้าที่ทำให้เรานั้นกลับมามีความสัมพันธ์กับพระองค์ได้อีกครั้งหนึ่งถ้าเราอยากจะรู้ว่าตัวเราเองนั้นมีคุณค่าและมีความสำคัญมากแค่ไหน เราต้องเห็นกางเขน คุณต้องไปดูที่กางเขนและคุณจะเห็นถึงคำนิยามและความสำคัญของชีวิตของเรา โอเคพระเยซูรักคุณครับโอเค เมื่อเวลาที่มองที่กางเขนนะครับนี่คือวิธีที่อาจารย์วอลสอนผม ให้กางเขนเป็นกรอบอ้างอิงทางความคิด ในทุกๆปัญหาหรือทุกๆสถานการณ์เลย ให้กางเขนเป็นกรอบอ้างอิงทางความคิดของเราหมายถึงให้กางเขนนะครับให้ความคิดของพระเจ้าครอบครองความคิดของเรา บางครั้งความคิดของเรามันง่ายมากที่จะจดจ่ออยู่ในรายละเอียดอยู่ในสถานการณ์อยู่ในปัญหาอยู่ในความสัมพันธ์ และเราเอาความคิดอย่างนั้นนะครับไปที่กางเขน ได้ให้ความคิดของพระเยซูคริสต์นะครับครอบครองความคิดของเราเพราะการที่ทางกางเขนนั้นหมายถึงการยอมตายต่อตัวเอง การจะบอกที่พระเยซูว่าพระเยซูความคิดของผมนั้นไม่ถูกต้องความคิดของพระองค์นั้นถูกต้อง นั่นคือการยอมตายต่อตัวเอง ยอมตายต่อต่อแผนของตัวเองยอมตายต่อเนื้อหนังของตัวเองตัวตนของเรา เพราะอย่างที่ผมบอกไปตัวตนของเราถ้าไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ตัวตนของเรามีศักยภาพอย่างมากในการทำร้ายตัวเองและทำร้ายผู้อื่นเพราะฉะนั้นกางเขนคือการจัดเตรียมเป็นสถานที่ที่ทำให้ตัวตนหรือเนื้อหนังของเรานั้นเสียชีวิตและเพื่อที่เราจะได้ชีวิตของพระเยซูคริสต์มาแทนที่ โอเคนั่นคือพระคุณของพระเจ้า เราปรารถนาอย่างนี้ครับ เราไม่ปรารถนาที่เราจะเอาเนื้อหนังไปเผชิญหน้าเนื้อหนัง นึกออกไหมครับในความสัมพันธ์เมื่อเราเอาเนื้อหนังเผชิญหน้าเนื้อหนังมันเกิดความเจ็บปวดเกิดขึ้น เราเอาเนื้อหนังหรือตัวตนของเราไปที่กางเขนและเอาพระเยซูคริสต์เข้าสู่ชีวิตของเราสำแดงพระองค์ออกไปและผู้คนจะได้รับชีวิตผ่านทางเราโอเค ในส่วนที่สองครับพระเยซูทรงสละพระองค์เอง เพื่อช่วยเราให้พ้นจากยุคปัจจุบันอันชั่วร้าย พระองค์ทรงเสียชีวิตเพื่อเรา เพื่อช่วยเราไม่ใช่แบบนำเราออกจากโลกใบนี้ไม่ใช่นะครับ คำว่าช่วยเราออกจากยุคปัจจุบันอันชั่วร้ายหมายถึงออกจากอิทธิพล ของยุคนี้ นึกออกไหมครับเราเราเราออกจาก อิทธิพลหรือว่าสิทธิอำนาจจากยุคอันชั่วร้ายนี้ โอเค อะไรคือยุคอันชั่วร้ายเปาโลเขียนพระธรรมกาลาเทียเมื่อเกือบ สองพัน กว่าปีที่แล้วและเปาโลบอกว่านั่นคือยุคสมัยอันชั่วร้าย <laughs> นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นยุคสมัยอันชั่วร้ายก็คือตั้งแต่ในวินาทีที่อดัมล้มลงในความบาปจนกระทั่งพระเจ้าเสด็จมา เราอาศัยอยู่ในยุคปัจจุบันอันชั่วร้าย และการที่พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์เพื่อให้เรานั้นหลุดออกจากอิทธิพล ของยุคสมัยอันชั่วร้ายหมายความว่ายังไงจินตนาการว่ารู้จักหุ่นกระบอกไหมฮะ ถ้าสมมติคุณเคยเห็นหุ่นกระบอกไหมถ้านี่คือหุ่นใช่ไหมฮะแล้วมันก็จะมีเชือกและจะมีคนคอยควบคุมอยู่ อยากให้หุ่นกระบอกไปซ้ายมันก็ไปซ้ายอยากให้หุ่นกระบอกไปขวามันก็ไปขวานั่นคือภาพของเราก่อนที่เราจะมารู้จักพระเจ้า เราได้รับอิทธิพลจากโลกใบนี้ โลกควบคุมความคิดการกระทำของเราเนื้อหนังของเราความบาปของเราซาตานควบคุมความคิดเนื้อหนังการกระทำของเรา กางเขนปลดปล่อยเรา กางเขนปลดปล่อยเรา กางเขนให้สิทธิอำนาจกับเรา ให้พลังกับเรา กางเขนช่วยเหลือเรา เหมือนเหมือนปลาครับยกตัวอย่างยังไงให้เข้าใจ เหมือนเหมือนเราไปแม่น้ำเนื้อแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวแล้วถ้าปลาที่อยู่ในน้ำนั้นเสียชีวิตคุณคิดว่าปลานั้นจะจะเป็นยังไง มันอยู่ในน้ำที่ไหลเชี่ยวแล้วเราพบปลาอยู่ใช่ไหมปลามันก็จะลอยไปตามกระแสน้ำเพราะมันไม่มีชีวิตมันทำได้เพียงแค่ไหลไปนั่นคือสภาพของเราก่อนที่เราจะรู้จักพระเจ้าเราทำได้เพียงแค่ไหลไปตามกระแสของโลกเข้าใจที่ผมพูดนะคือแบบเราเราทำได้เพียงแค่นั้นจริงอ่ะคือคือไหลไปเรื่อยอ่ะโลกบอกให้เป็นอย่างไรเราก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ เราแค่ไหลไปตามกระแสเราไม่มีพลังพอที่จะว่ายทวนน้ำตามกระแสทวนกระแสได้จนกระทั่งเราพบกับพระเยซูคริสต์บนกางเขน ปลาตัวนั้นที่เคยตายมีชีวิตมันจึงมีพลังพอที่จะว่ายทวนกระแสของโลกใบนี้ได้ เหมือนเวลาที่เราบอกว่า เวลาที่เราได้ยินว่าใครๆก็ทำกัน เคยได้ยินประโยคนี้เนาะใครๆก็ทำกันไม่ ไม่ ไม่ใช่ทุกคนที่ทำผมก็คนหนึ่งแล้วไม่ทำเหมือนคุณ <laughs> ไม่ไม่ ไม่เราเราเรามีชีวิตเราไม่ตายแล้วเรามีชีวิตใหม่ เพราะพระเยซูคริสต์ โอเค พระองค์ทรงให้สิทธิอำนาจแก่เราผ่านกางเขน คำว่าเพื่อเป็นคำศัพท์ที่สวยงามมากรู้ไหม พระเยซูทรงสละพระองค์เองเพื่อเราหมายความว่าพระองค์นั้นทรงตายแทนเราพระองค์ทรงอยู่ที่นั่นแทนที่เรา พระองค์เสียชีวิตเพื่อที่จะให้ชีวิตใหม่แก่เรา และเรามีชีวิตใหม่ เพราะเนื่องจากกางเขน คือเราสามารถพูดประโยคนี้ได้พระเยซูคริสต์ทรงเสียชีวิตเพื่อฉัน พระองค์ทรงเสียชีวิตเพื่อฉัน เสียชีวิตเพื่อฉัน ที่กางเขน คือที่ที่พระองค์นั้นทรงเสียชีวิตเพื่อเราเพราะพระองค์ทรงรักเรา บางครั้งเราสารวนกับรายละเอียดของโลกมาก กับปัญหาในชีวิตความเจ็บปวดเมื่อเวลาที่เราสารวนกับกับกับโลกโลกจะนำเราไปจุดจบที่ความเจ็บปวดอะครับ นึกออกไหมครับ โลกจะนำเราไปที่ปัญหาและความเจ็บปวด นำความคิดของเรากลับไปที่กางเขนกลับไปหาพระเจ้า โอเค กลับไปหาพระเจ้า กลับไปดูว่าพระเยซูคริสต์ทรงทำอะไรให้กับเรา พระองค์ทรงสละชีวิตของพระองค์เองเพื่อเรา และนี่คือสิ่งที่มันสวยงาม สิ่งที่พระเยซูทรงทำที่บนไม้กางเขนรู้ไหมพระองค์ทรงทำ เพราะเนื่องจากตามน้ำพระทัยของพระบิดา กางเขนคือสิ่งที่เป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้าพระบิดา ไม่ใช่ตามใจของพระองค์เอง แต่ตามพระทัยของพระบิดาสวยงามมากเลยนะพระเยซูคริสต์สามารถทำในสิ่งที่เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ได้เพราะพระทัยของพระองค์สวยงามแต่มันคือการยอมจำนนและเชื่อฟังจนถึงที่สุด เป็นไปตามพระทัยของพระบิดา กางเขนคือที่ที่ตามหัวใจของพระเจ้าไม่ใช่ตามใจของฉันเอง บางครั้งผู้เชื่อจึงไม่อยากจะแบกกางเขนตามพระเจ้าเพราะมันว่าตามใจพระเจ้าไม่ใช่ตามใจฉันไง นึกออกไหม ผู้ผู้เชื่อ เขาเขาเขาไม่ปรารถนาที่จะแบกกางเขนเพราะการแบกกางเขนคือการใช้ชีวิตตามหัวใจของพระเจ้าไม่ใช่ตามหัวใจของฉัน เพราะตามหัวใจของพระเจ้าบางครั้งมันขัดเคืองมันเจ็บปวด แต่มันสวยงามมันมีชีวิตอยู่ที่นั่นมันมีพระพรอยู่ที่นั่น ใช้ชีวิตตามหัวใจของพระเจ้า ใช้ชีวิตด้วยการแบกกางเขนคือการใช้ชีวิตอยู่ตามหัวใจของพระเจ้าไม่ใช่ตามใจของเราเพราะอะไรรู้ไหมครับเยเรมีย์บทที่สิบเจ็ดหัวใจของเรานั้นชั่วร้าย อย่าให้หัวใจของเรานำร่างกายของเรา แต่ให้หัวใจของพระเจ้า นำร่างกายของเรา อะไรคือหัวใจของพระเจ้า กางเขน ตายต่อตัวเองและตายเพื่อผู้อื่น ดูพระเยซูคริสต์สิพระองค์ทรงสละชีวิต พระองค์ทรงตายเพื่อผู้อื่นเพื่อเรา กางเขนคือที่ที่ทำตามพระประสงค์หัวใจของพระเจ้าตายต่อตัวเองและตายเพื่อผู้อื่น กางเขนเปลี่ยนผู้คนได้กฎเปลี่ยนผู้คนไม่ได้ครับ โอเค กฎมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงผู้คนได้พระคุณของพระเจ้าและกางเขนต่างหากที่สามารถเปลี่ยนแปลงผู้คนได้ และนั่นคือพระคุณของพระเจ้า นั่นคือพระคุณของพระเจ้า ซาตานพยายามล่อลวงผู้เชื่อให้หลุดออกจากการใช้ชีวิตที่อยู่ในพระคุณของพระเจ้า เข้าสู่ระบบของศาสนารับใช้กระทำเนื้อหนังกฎเกณฑ์ สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ทำลงไปถ้าเราใช้ชีวิตอยู่ภายใต้เนื้อหนังและกฎเกณฑ์แล้วแล้วก็เราทำให้พระคุณนั้นไร้ประโยชน์ ขอบคุณพระเจ้า กางเขนคือการจัดเตรียมเป็นพระคุณที่มาจากพระเจ้าโดยกางเขนพระคุณจึงตกถึงเราโดยกางเขนสันติสุขจึงตกถึงเราและโดยกางเขนข้อที่ห้าพระสิริจึงมีแด่พระเจ้า เพราะพระเจ้าสมควรได้รับการยกย่องและให้เกียรติ นั่นคือสิ่งที่พระองค์ทรงเป็นและสิ่งที่พระองค์ทรงทำ กางเขนไม่ใช่เพียงแค่ให้เราได้รับความรอดแต่กางเขนทำให้พระเจ้าได้รับเกียรติอะ แล้วมันเป็นอะไรที่สวยงามอย่างมากเลยอ่ะคือขอบคุณพระเจ้าพระองค์ทรงสมควรได้รับเกียรติพระองค์ทรงสมควรได้รับการยกย่องและเชิดชู คือการใช้ชีวิตอยู่ในพระคุณของพระเจ้าเป็นการใช้ชีวิตที่เราให้เกียรติพระองค์ เราให้เกียรติพระเจ้าเมื่อเวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่ในพระคุณของพระเจ้าแต่เมื่อเราที่เราใช้ชีวิตอยู่ในเนื้อหนังกฎเกณฑ์ข้อบังคับ เรายกตัวเราเองขึ้น สิริและเกียรติยศตกที่เราไม่ได้ตกที่พระเจ้าเพราะเราพยายามทำเอง แต่เมื่อเวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่ในพระคุณของพระเจ้าพระเจ้าได้รับเกียรติ พระเจ้าได้รับการยกย่องพระเจ้าได้รับคำสรรเสริญเพราะเราไม่สมควรแต่พระเจ้าประทานให้พระองค์ได้รับเกียรติสรรเสริญพระเกียรติมีแด่พระองค์พระเจ้า พระองค์ทรงสมควรได้รับคำสรรเสริญ นี่คือชีวิตแห่งพระคุณของพระเจ้า โอเค และเป็นอะไรที่สวยงามพระเจ้าประทานให้ พระองค์ให้พระบุตรของพระองค์ในยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหกพระบิดาประทานพระบุตรกาลาเทียบทที่หนึ่งข้อที่สี่พระบุตรให้ชีวิตของพระองค์แก่เรา พระองค์ทรงรักเรา พระองค์ทรงให้พระองค์เองแก่เรา โอเค พระองค์รักฉัน พระองค์ทรงให้พระองค์เองแก่ฉัน โอเคพูดกับตัวเองแบบนี้โอเคอีกรอบหนึ่ง พระเจ้ารักฉันและพระองค์ทรงประทานพระองค์เองให้กับฉัน โอเค พระเจ้ารักฉันพระองค์ทรงประทานพระองค์เองให้กับฉัน โอเครู้สึกมีเพลงอยู่พูดไปพูดมาผมเกิดจะร้องเพลงเราจบที่กาลาเทียบทที่สองข้อที่ยี่สิบด้วยกันครับ โอเค กาลาเทียบทที่สองข้อที่สิบพระเยซูรักฉันพระองค์ทรงสละพระองค์เองเพื่อฉันและในกาลาเทียบทที่สองข้อที่สิบข้าพเจ้าถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้วข้าพเจ้าไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไปแต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้าชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ข้าพเจ้าเดินอยู่โดยศรัทธาโดยความเชื่อในพระบุตรของพระเจ้าผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้าและทรงสละพระองค์เอง เพื่อข้าพเจ้า โอเคเปาโลพูดประโยคนี้ในกาลาเทียบทที่หนึ่งข้อที่สี่และเขาพูดอีกครั้งในกาลาเทียบทที่สองข้อที่สิบพระองค์ทรงรักข้าพเจ้าและทรงสละพระองค์เอง เพื่อข้าพเจ้า
หนึ่งสี่กับสองยี่สิบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กาลาเทียบทที่สองข้อที่สิบ
สองยี่สิบนะพี่
ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่สองสิบ
กาลาเทียบทที่สองข้อที่สิบข้าพเจ้าถูกตรึง เจอคำข้าพเจ้าในกาลาเทียบทที่สองข้อที่สิบนะครับ วงกลมเอาไว้และเขียนชื่อของตัวเองลงไปเลยกาลาเทียบทที่สองข้อยี่สิบเจอคำว่าข้าพเจ้าใช่ไหมข้าพเจ้าถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้วขีดคำว่าข้าพเจ้าออก ข้าพเจ้าตรงนั้นคือเปาโลเขียนคำว่าชื่อตัวเองลงไป แล้วอ่านใหม่อีกรอบหนึ่ง แนทถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้วแนทไม่มีชีวิตอีกต่อไปแต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในแนทชีวิตซึ่งแนทดำเนินอยู่ในขณะนี้แนทจะขอใช้ชีวิตโดยความเชื่อในพระบุตรของพระเจ้าผู้ได้ทรงรักแนทและได้ทรงสละพระองค์เองเพื่อแนท ว้าว สวยงามมากเลยเนาะ สวยงามมากเลยเนาะกางเขน ทำให้เรามีความสัมพันธ์สนิทกับพระองค์เป็นการส่วนตัวมากขึ้นครับ กางเขน กางเขนทำให้ระยะห่างระหว่างเรากับพระเจ้า หายไป พระองค์อยู่ในเรา พระองค์อยู่ในเราพระองค์อยู่ในแพรพระองค์อยู่ในฮันนาพระองค์อยู่ในอ้นพระองค์อยู่ในตาลพระองค์อยู่ในพี่เข็ม พระองค์อยู่ในชีวิตของพวกคุณ และเวลาที่เราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกใบนี้เราเดินอยู่ในความเชื่อในพระองค์ พระเจ้ารักคุณครับ พระองค์ทรงสละพระองค์เองเพื่อคุณ เพื่อที่พระองค์จะได้อยู่ในชีวิตของคุณ และชีวิตที่เหลืออยู่ เดินกับพระองค์ด้วยความเชื่อ โอเคเดินกับพระองค์ต่อไปด้วยความเชื่อ พระเจ้าอยู่ในคุณครับ ขอบคุณพระเจ้า ขอโทษทีสำหรับ เทคโนโลยี อธิษฐานปิดด้วยกันครับ พระเจ้าขอบคุณพระองค์พระเจ้าเราขอสรรเสริญพระองค์ ขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ความรักของพระองค์พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับไม้กางเขนเราขอสรรเสริญพระองค์พระเจ้า ขอบคุณพระองค์พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระองค์ ขอพระเจ้าช่วยด้วยพระเจ้าข้า ที่สิ่งที่เราได้ยินได้ฟังนั้นจะตกลึกลงไปในจิตใจของเรา ขอพระเจ้าให้ความเชื่อกับเราที่เราจะวางความเชื่อไว้ในความคิดที่ว่าพระองค์ทรงรักเราและทรงสละพระองค์เองเพื่อเรา พระเจ้าให้คำพูดนี้ฝัง ลึกลงในจิตใจของเรา ที่เราจะหลับลงและตื่นขึ้นมาโดยที่ยังมีเสียงของพระองค์พูดประโยคนี้กับเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าพระองค์ทรงรักฉัน พระองค์ทรงสละพระองค์เองเพื่อฉัน พระเจ้าพระองค์ทรงรักฉันพระองค์ทรงสละพระองค์เองเพื่อฉัน พระองค์ทรงรักฉันพระองค์ทรงสละพระองค์เองเพื่อฉัน ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมน ขอบคุณครับ